อยู่แล้วปะเนี่ย
ลุงไม่เจอหรอก
กูเห็นด้านแล้วกูนึกถึงลินเลย
มีเครื่องอยู่ข้างบ้านเล็ก
เทมด้วย
มันเงียบเงียบจังวะ ตึกตึกมาละ อะไรเดอะไนท์อ่ะ โอเคโดนในอันละ
ตีของตก
อ้าวเห็นกูต่อยคน เฮ้อ ไอชิบหายแล้วมีคนปั่นอยู่เอาเฮียตรงนี้มีคนฮิวอยู่
โอ้เบียร์เบียร์เบียร์ลุกเบียร์ลุก
กูจะไปไหนก่อนดี
ลุงลากใครเพื่อนอีกแล้ว
ก็มันมีทางตันนะไม่รู้จะไปทางไหนไอ้อ่างก็ฮิวอยู่ลากไปอ่างก็น่าจะล้มแทน
ลากมันเลย
เขาอยู่บ้านเล็กนะเบียร์
ไม่เป็นไรทุกคนปลอดภัย
แอบก่อน
อ่ะ
ปลอดภัยใกล้เฮียแล้ว
ใช
มีตีของตก่ด้วยนะ
เออมันมีตีของตกด้วยนะ
ไม่เป็นไรเบียร์ใช้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บมาเติม
มันหาใครอยู่ โอเคมันหา
เบียร์มาแล้วเล็กนะ
อ้าวเขาวางเบียร์ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเขารู้ไปไม่ถึงเหรอ
ได้ยินเสียงเครื่อง
กูเลยลุกเลย
อ๋องั้นเบียร์งั้นเบียร์หลุดแล้วน่ะ
เออเบียร์หลุดแน่ๆ
อุ้มอีกทีอ่ะเออ
หรือว่าเห็น
อะไรจะห่วงเบอร์นั้นอ่ะ
หรือว่าเสาขาวมันไกลไปเขาเลยไม่ไปอ่าแบกต่อหลุด
มันใกล้เสร็จแล้วมั้งน่ะ
หลุดแล้วมั้งนะ
แขวนเสานี้แม่งเลยแล้วกัน
ซาด อ๋อมันใกล้เสร็จแล้วมั้ง
ไปมันยิงมันยิงผีไปตรงกลาง
อ่ะยิงอะไรไปตรงกลางนะ
ยิงผี มึงฟังเป็นอะไรเนี่ย
ยิงไอ้นั่นเนี่ย
มึงฟังเป็นยิงหีแน่นอน
ใช่ คนอย่างผมจะฟังเป็นไรพลอยก็ไม่น่าถาม เดี๋ยวนะไปทำเบียร์เหรอ
ใช่ โอ้ ทำไมวงมันกว้างจังวะ
อันนี้ไงขยายวงไงเพิ่มสี่เมตรอ่ะ
เห็นไปละ
เบียร์โดนซ้ำแล้วอะ
เราต้องไปปั่นป่วนเพราะเรามีอดัมหลายคน
ที่สัตว์ในที่เดิมเลยกู
ไม่หุบเลยแฮะ
เออทำไมไม่หุบเลย
เพราะเขาก็ส่องตรงนะ
เออ
เฮ้ย นิดเดียวเอง
ก็แคมเบียร์อยู่ดี เหรอ เอาไปวิญญาณไปเครื่อง
ต้องปั่นฝั่งนู้นมาแล้วเพราะว่าตรงนี้ติดกันสองเครื่อง
เบียร์เป็นหมูปิ้งไปก่อนนะ ก็ลงอ่ะเดี๋ยวอ๋อลงไม่ได้แคมอยู่
แทงเบียร์ไว้นะเบียร์โดนซ้ำแล้วน่ะ เบียร์ยังโดนอยู่ปะ
โดนไล่อยู่อ่าไอ้อ่านโดนแทนละ
โอเค
Thank you อัน
อุ้ยกูฉีกแผลโชว์ไปที
มีย้ายเสาอะ
ข่าวข่าว
อ่ะเจอพลอยเหรอ
ใช่
ผมด้วยอ่านเลยแล้วกัน เออคิวบูนนะเพื่อน
มีสตันปะใช่ปะ
ไม่รู้ยังไม่ได้พับบายเลย
เออยังไม่ได้พับไม้เหมือนกัน
เนี่ยมีตันแล้วปลดกำบังนะแต่พอเจ็บแล้วไม่เป็นไร
อ๋อโอเค เปิร์กตัวมันเองเนี่ย
ลุงปั่นอยู่ตรงไหน
เบียร์อย่ามาเบียร์มาผมปั่นอยู่ตรงกลางเลยถ้ามันเห็นเบียร์มันเอาเบียร์ต่อแน่เบียร์สองแล้ว ปั่นอยู่กลางกลางทุ่งเลย
หลงเหรอ
กลับมาหาเราแล้วว่า ไล่พลอยดิ อ้าวโอเคกูไม่ถามแล้ว ห่วงเครื่องห่วงเครื่องแล้วห่วงเครื่องแล้ว อ้าวเจออ่านต่อ
ฟิวปะ
มา ไปปั่นเครื่องข้างๆรถเคนก่อนก็ได้เบียร์ตรงนี้มันเป็นมุมแบบเหลือเครื่องเดียวหน้าหน้าไว้เครื่องสุดท้ายไง
อุ้ย
อืม
ไล่กูทำไม กูก็ไม่น่าถามนะไล่กูทำไม
เฮ้ยยังอยู่มันอยู่มีคนอยู่ตรงนู้น
ใช่ใช่อยู่กับผมอยู่กับผมไล่ผมอยู่ผมกำลังลากไปที่อื่น เสาขาวบอกว่าวะเนี่ยไอ้อ่านมันเอาไปแบกเสาเดิมอัน ระวังนะมันจะแวะไปตีมึงด้วยนะ
อันฝืนนี่หว่า
สวยเสาขาวไอ้เหี้ย
ไม่ทัน
โคตรสวยเลยอัน ไปก่อนนะเดี๋ยวไนท์คุงอุ้ยฟันซ้ำอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนกูยังไม่ลงจากเสาเลยมึงรีบฟันทำไมเนี่ย
อ่านอ่านอ่านมาปั่นกับปั่นกับเบียร์เนี่ยเครื่องรถเคนอ่ะคอยไปช่วยลุงเอง
จะเสร็จแล้วจะเสร็จ
ไม่
เอาลุง
แล้วคือ
ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มาแล้วเหรอ อัน
อันปั้นเลยอ่ะปั้นเลย
จะเสร็จแล้วคือนะ
เอออันปั้นเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยผมลากไปตายที่อื่นอยู่
ลุงตายลุงลุงห้ามตาย
เฮ้ยหมายถึงลากลากไปไกลๆไง โอ้โดนเลย มันหายตันไวอย่างวะกูลืมไปว่ามันแค่สามวิเนอะ หน้าต่างกูยังโดดไม่ทันเลยกูก็ตายอยู่ดีเลย เจ้าขาวอ้าวไม่ใช่เครื่องเสร็จหมดแล้วนี่วะ
เสาขาว เสาขาวแล้วเปิดประตู
เอ้ย ปล่อยวิญญาณไปดูประตูแน่ๆเลย เฮ้ยทำไมมันเดินไวจังอะ อ๋ออ๋ออ๋อมันลากวิญญาณไปมันเลยเดินไวขึ้น เฮ้ยมันเดินไวเหมือนมันมีโนวันเลยอะดูดิ
มึงคิดเยอะไปเปล่า
ไม่ไม่แน่ใจจะลองก็ได้นะ ออกเลยดิว่าไม่ต้องช่วยผมหรอก
ด้วยทุกคนอยู่ไหนอะ
เบียร์อยู่หน้าประตูใกล้ๆคุกลุง
คือเสียงเสียงเสียงยะ
คุกคุกลุงพอเปิดแล้วประตูอะ
เสียงย่ำเท้ามันไวมากเลยอะเหมือนมันมีโนวันจริงๆเนี่ยไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย นี่ก็จะเอาวิญญาณแคมป์กูเดียวเลย อ๋อไม่มีแฮะ
สวย
ไปแล้วนะนายคุง
เบียร์ประตูไหนประตูไหนนี่เหรอเปิดเลยไปเลย
ตรงไปเลย
ไม่นะไหนไม่นะ อ้าว <laughs> เกือบแตก
เอาวะจบอย่างสวยงาม
เงาคุ้มเลยนะ
ไอ้อ่านนะ
รอดรอดหมดปะ
ไอ้อ่านนะ
อยู่หน้าประตูปะ
อ่ารอลงท่ออยู่
อยู่กับท่อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะคนนี้ไม่เห็นมีขยายวงเลยทำไมวงมันกว้างจังวะ
กว้างมาก คิริ
แม่งบั๊กอยู่ป่าวะเนี่ย